ยิ้ม ไหว้ ทักทาย มีน้ำใจให้แก่กัน คืออัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านหนองขุนพรม โรงเรียนบ้านหนองขุนพรม ตำบลประเคียบ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสี่ ที่ตั้งของโรงเรียน เลขที่ สองหนึ่งสาม หมู่ที่ สิบเจ็ด ตำบลประเคียบ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ อยู่ห่างจากอำเภอคูเมือง สิบสอง กิโลเมตร และอยู่ห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสี่ ระยะทาง สามสิบ กิโลเมตร ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญานรานัง รัตนัง คำขวัญของโรงเรียน สามัคคี มีวิชา ปัญญาเด่น เน้นคุณธรรม ความหมายโดยรวมคือ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ให้เป็นคนดี คนเก่ง สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สีประจำโรงเรียน สีเขียวขาว สีเขียวหมายถึง ความมีคุณธรรม จริยธรรม ความเจริญงอกงาม ส่วนสีขาวหมายถึง ความบริสุทธิ์และความดี สภาพปัจจุบันของโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองขุนพรม ก่อตั้งเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ปัจจุบันจัดการศึกษาสองระดับ คือ ระดับประถมวัย และระดับประถมศึกษา มีนักเรียนทั้งสิ้น ห้าสิบหก คน ข้าราชการครู ห้า คน นักการภารโรง หนึ่ง คน ผู้บริหารโรงเรียน คนปัจจุบัน คือ นางสาวชูศรีจวงจันทร์ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงเรียนบ้านหนองขุนพรม เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ตามเกณฑ์มาตรฐานนักเรียน ได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน และเต็มศักยภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม นำความรู้ และทักษะตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการบริหารการศึกษา ผลงานที่ภาคภูมิใจ ระดับโรงเรียน โรงเรียนได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันกิจกรรมทางวิชาการและกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับหน่วยงานทางการศึกษาอื่น เช่น กลุ่มโรงเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสี่ และรายการต่างๆ ระดับกลุ่มโรงเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขัน ความเป็นเลิศทางวิชาการ ผลปรากฏว่า รางวัลเหรียญทอง ประเภทโครงงาน การงานอาชีพ ช่วงชั้นที่สอง เข้าร่วมกิจกรรมแข่งขันกีฬา กลุ่มโรงเรียน อบต.ประเคียบ ซึ่งมีผลการแข่งขันดังนี้ รางวัลเหรียญทอง กีฬาเปตองหญิง อันดับสี่ กีฬาเปตองชาย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นตัวแทนกลุ่มครูเมืองหนึ่ง ซึ่งเข้าร่วมแข่งขัน ความเป็นเลิศทางวิชาการ ประเภท เพลงไทยลูกทุ่ง ช่วงชั้นที่สอง ได้รับรางวัลชมเชย ผลการจัดการศึกษาที่ผ่านมา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากการจัดและทดสอบจากส่วนกลาง ในการสอบ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านหนองขุนพรม มีคะแนนดังนี้ วิชาภาษาไทย ได้คะแนนร้อยละ ห้าสิบห้าจุดสองสี่ วิชาคณิตศาสตร์ ได้คะแนนร้อยละ ห้าสิบสี่จุดสองเก้า วิชาวิทยาศาสตร์ ได้คะแนนร้อยละ สี่สิบสี่จุดเจ็ดเก้า สอบอ่านเขียนคิดคำนวณ คะแนนเฉลี่ยร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดสองสาม คะแนน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ทุกกลุ่มสาระ เฉลี่ย เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดเก้า และคะแนนอ่านคล่อง เขียนคล่อง หกสิบหกจุดหกหก คะแนน โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ระดับประเทศ วิชาภาษาไทย ได้คะแนนเฉลี่ย สามสิบแปดจุดห้าแปด วิชาคณิตศาสตร์ ได้คะแนนเฉลี่ย สามสิบห้าจุดแปดแปด วิชาวิทยาศาสตร์ ได้คะแนนเฉลี่ย สามสิบแปดจุดหกเจ็ด และวิชาภาษาอังกฤษ ได้คะแนนเฉลี่ย สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า
สายลมหนาวพัดโบกโบยปลิวดูแล้วสวยใสใสเย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลธุรากันด้านโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่ม